สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเมธาวี ทับทิมศรี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจรีปานเพชรนะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะนำเสนอ รายงานบูรณาการธุรกิจเฟรนช์ฟรายและนักเก็ตไก่ค่ะ ค่ะ เหตุผลที่เลือกประเภทของการทำธุรกิจที่สนใจที่จะศึกษาเพื่อทำงานบูรณาการนะคะ เลือกธุรกิจเฟรนช์ฟรายและนักเก็ตไก่เพราะโดยส่วนตัวเราทั้งสองคนมีความชื่นชอบและรับประทานกันเป็นประจำ เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารจานประกอบเมนูอาหารตะวันตกอย่างแฮมเบอร์เกอร์และสเต็กค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่นิยมในคนหมู่มากและคนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ เหตุผลที่เลือกหัวข้อเนื้อหาที่เรียนในรายวิชาการบัญชีบริหารเพื่อทำงานบูรณาการ เป็นการวางแผนเพื่อให้ทราบว่าถ้าในอนาคตจะเริ่มธุรกิจแล้วควรจะขายเดือนละเท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุน สามารถตัดสินใจกำหนดราคาขายและปริมาณสินค้าที่จะขายได้ ตัดสินใจว่าจะการลงทุนนั้นคุ้มกับความเสี่ยงหรือไม่ก็จะได้มีกำไรที่ต้องการ สามารถพิจารณาได้จากอัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับจากการลงทุนค่ะ ต่อไปเป็นกระบวนการปฏิบัติงานบูรณาการในแต่ละขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือวางแผนการทำงานค่ะ สอง เก็บรวบรวมข้อมูล สาม คำนวณและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ และแสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ สี่ สรุปผลค่ะ วางแผนการทำงานข้อที่หนึ่ง เลือกหัวข้อธุรกิจที่สนใจ สอง ค้นหาข้อมูลธุรกิจที่เลือก สาม เลือกหัวข้อเนื้อหาที่เรียนในรายวิชาบัญชีบริหาร เพื่อทำงานบูรณาการ สี่ ตกลงแบ่งงานกันทำ ห้า ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย หก สรุปผลและนำเสนอ เก็บรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูลมาจากข้อมูลใน Google และการศึกษาจากคลิปในแพลตฟอร์ม YouTube และได้ข้อมูลมาจากลิงก์ดังนี้ค่ะ
การคำนวณและการวิเคราะห์ข้อมูลและผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ การคำนวณต้นทุนของเฟรนช์ฟรายโดยการแยกเป็นต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ต้นทุนผันแปรของเฟรนช์ฟรายอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ต้นทุนคงที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เป็นค่าที่ค่ะ ต้นทุนผันแปรของนักเก็ตไก่อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าหก และต้นทุนคงที่ สองร้อยห้าสิบ บาท การคำนวณกำไรส่วนเกินต่อหน่วย และอัตรากำไรส่วนเกินของเฟรนช์ฟราย ราคาขายอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท หักต้นทุนผันแปร สิบหกจุดเก้าหก เป็นกำไรส่วนเกิน ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ กำไรส่วนเกินต่อหน่วยและกำไรส่วนเกินของนักเก็ตไก่ ราคาขายอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท หักต้นทุนผันแปร สิบเก้าจุดเก้าแปด เป็นกำไรส่วนเกิน สิบเก้าจุดศูนย์สอง การคำนวณจำนวนขายและรายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนเฟรนช์ฟราย ปริมาณขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ สิบเอ็ด ถ้วย รายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ สี่ร้อยสิบสองจุดสามหนึ่ง บาท การคำนวณจำนวนขายและรายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนของนักเก็ตไก่ ปริมาณขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ สิบสาม ถ้วย รายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ ห้าร้อยสิบสองจุดหกสอง บาท การคำนวณกำไรโดยประมาณจากการขายเฟรนช์ฟราย ยี่สิบ ถ้วย ขายเป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท หักต้นทุนผันแปร สามร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสาม เป็นกำไรส่วนเกิน สี่ร้อยสี่สิบจุดแปดหก หักต้นทุนคงที่ สองร้อยห้าสิบ เป็นกำไรจากการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดแปดหก การคำนวณกำไรโดยประมาณการจากการขายนักเก็ต ยี่สิบ ถ้วย ขายเป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบ หักต้นทุนผันแปร สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าหก เป็นกำไรส่วนเกิน สามร้อยแปดสิบจุดสี่สาม หักต้นทุนคงที่ สองร้อยห้าสิบ เป็นกำไรจากการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่สาม อันนี้จะเป็นงบกำไรขาดทุนรูปแบบแสดงกำไรส่วนเกินของเฟรนช์ฟรายค่ะ อันนี้เป็นงบกำไรขาดทุนรูปแบบแสดงกำไรส่วนเกินของนักเก็ตค่ะ การเปลี่ยนแปลงปัจจัยที่ใช้ในการวิเคราะห์ ซี วี พี ตัวอย่าง ถ้าย้ายไปขายตลาดใหม่ ค่าที่วันละ สามร้อย รายได้เพิ่มเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท จำนวนหน่วยขายเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ ถ้วยเป็น สี่สิบ ถ้วย จะเห็นได้ว่าควรย้ายไปตลาดใหม่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงปัจจัยที่ใช้ในการวิเคราะห์ ซี วี พี ของนักเก็ต ถ้าย้ายไปตลาดใหม่ ค่าที่วันละ สามร้อย รายได้เพิ่ม สามร้อยเก้าสิบ บาท จำนวนขายเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ ถ้วยเป็น สามสิบ ถ้วย ดังนั้นควรย้ายไปตลาดใหม่ค่ะ ส่วนของความปลอดภัยของเฟรนช์ฟราย รายได้จากการขายจริงเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ รายได้ณจุดคุ้มทุนเท่ากับ สี่สิบสองจุดสองหก ส่วนของความปลอดภัย สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ดสี่ อัตราส่วนความปลอดภัย สี่สิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนของความปลอดภัยของนักเก็ต รายได้จากการขายจริงเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบ รายได้ณจุดคุ้มทุนเท่ากับ ห้าร้อยสิบสองจุดสี่หก ส่วนของความปลอดภัย สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าสี่ อัตราส่วนของความปลอดภัย สามสิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์
สรุปผลนะคะ ข้อ หนึ่ง จากการคำนวณต้นทุนพบว่าต้นทุนผันแปรของเฟรนช์ฟรายเท่ากับ สามร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งสี่ บาท และต้นทุนผันแปรของนักเก็ตเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด บาท และต้นทุนคงที่เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาท ข้อที่ สอง จากการคำนวณกำไรส่วนเกินและอัตราส่วนกำไรส่วนเกินพบว่าเฟรนช์ฟรายมีต้นทุนถ้วยละ สิบหกจุดเก้าหก บาท คิดเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย กำไรส่วนเกินอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ บาท คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย และนักเก็ตมีต้นทุนถ้วยละ สิบเก้าจุดเก้าแปด บาท คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย กำไรส่วนเกินจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายค่ะ ข้อที่สาม ปริมาณขายณจุดคุ้มทุนของเฟรนช์ฟรายคือ สิบเอ็ด ถ้วย คิดเป็นรายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดสามเอ็ด บาท และปริมาณขายณจุดคุ้มทุนของนักเก็ตคือ สิบสาม ถ้วย คิดเป็นรายได้จากการขายณจุดคุ้มทุนเท่ากับ ห้าร้อยสิบสองจุดหกสอง บาท ข้อที่สี่ กำไรโดยประมาณจากการขายเฟรนช์ฟราย ยี่สิบ ถ้วย มีกำไรจากการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดแปดหก บาท และกำไรโดยประมาณจากการขายนักเก็ต ยี่สิบ ถ้วย มีกำไรจากการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่สาม บาทค่ะ ข้อที่ห้า จากการวิเคราะห์ ซี วี พี นะคะ ถ้าย้ายไปตลาดใหม่ และจ่ายค่าที่เพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่าสามารถสร้างรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะ ข้อ หก อัตราส่วนของความปลอดภัยของเฟรนช์ฟรายอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสามสิบ และของนักเก็ตอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัญหาอุปสรรคและประโยชน์ที่ได้รับจากการทำกิจกรรมบูรณาการนะคะ ปัญหาคือจากข้อมูลที่ศึกษาเราไม่สามารถรู้ปริมาณในการใช้ทำได้แน่ชัดว่าควรใช้วัตถุดิบในแต่อย่างปริมาณเท่าไหร่ อุปสรรค เนื่องจากเวลาว่างของทั้งคู่ไม่ตรงกันค่ะ อาจจะทำให้เกิดการสื่อสารผิดพลาดและเข้าใจไม่ตรงกันได้ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะทำให้รู้เกี่ยวกับการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ และทำให้รู้ถึงรายได้และกำไรในการขายค่ะ ค่ะ พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ